ฟีนิกซ์ครับเป็นชื่อของนกตัวผู้ขนาดใหญ่นะครับ ปรากฏอยู่ในตำนานของหลายๆชาติ ไม่ว่าจะเป็นย่านเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกนะครับ อียิปต์หรือแม้กระทั่งจีน เพียงแต่เรียกต่างกันครับ แต่มีคุณสมบัติอย่างเดียวกัน คือเครื่องหมายของความเป็นอมตะครับ ว่ากันว่าตั้งแต่แรกเริ่มนกตัวนี้ปรากฏขึ้นในตำนานของพวกอียิปต์โบราณครับ เป็นไอเดียของวิญญาณที่ถูกปลดปล่อยนะครับให้เป็นอิสระขึ้นมาจากกองเพลิง แต่สิ่งที่แปลกที่สุดสำหรับเผ่าพันธุ์ฟีนิกซ์คือ มีสมาชิกเพียงตัวเดียวคือตัวมันเองครับไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงมันอยู่ที่โลกนี้เพราะอะไรอย่างไร แต่ก็กล่าวกันว่าฟีนิกซ์เนี่ยอาจเป็นญาติของนกยูงและดวงอาทิตย์ครับ ส่วนรูปร่างของมันก็มีการพรรณนาทั้งที่มีอยู่ตัวเดียวอะไรแบบเนี้ย บ้างก็ว่านกฟีนิกซ์มีสีแดงและสีทอง บ้างก็ว่ามันมีสีม่วงนะครับ ขนตั้งแต่หัวลงมาถึงคอเนี่ยเป็นสีทองครับ บ้างก็เป็นสีแดง บ้างก็เป็นสีลูกพลัม ขนหลังกับขนปีกสีแสดครับ หัวสีทองและหางมีสีแดงกุหลาบสลับกับสีน้ำทะเลครับ ความแตกต่างของสีนี่แหละครับที่ทำให้คิดว่ามันอาจจะมีการผัดขนหลายครั้งในช่วงชีวิตที่ยาวนานของมันครับ ความงามของมันนี่สวยจัดนะครับ จนพวกฟินิเชียนเนี่ยเอามาตั้งเป็นชื่อเมืองครับ หรืออีกทีอาจจะเรียกได้ว่าบางทีชื่อของมันเหมือนชื่อเมืองก็ได้นะครับ ว่ากันว่ามันมีต้นกำเนิดในอียิปต์อาระเบียครับ แล้วอพยพมาฟินิเชียทีหลัง ความสวยของฟีนิกซ์ยังชนะใจเทพเจ้าครับ เรื่องเล่าในตำนานกรีกเกี่ยวกับฟีนิกซ์ว่ากันว่า เมื่ออพอลโลได้เห็นความงามและความสง่างามของนกนี้ก็พอใจมาก ถึงขนาดยกให้มันเป็นนกประจำพระองค์เลยทีเดียวครับ แถมยังให้เป็นเอ่อเป็นอมตะอีกด้วยให้พรท่านผู้ชม เจ้านกทั้งดีใจและภูมิใจมันก็โน้มหัวคารวะอะไรแบบนี้เนาะทุกวันนี้ยังคอยบินไปตะวันออกนะครับเพื่อคอยร้องเพลงขับขานเพลงสรรเสริญเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ครับจนเวลาผ่านไปห้าร้อยปีร่างกายของมันก็โทรมลงไร้เรี่ยวแรงจะร้องเพลงขับกล่อมเทพเจ้าได้เช่นเดิมมันรู้ว่าแม้ว่ามันจะเป็นอมตะไม่ตายนะครับแต่ร่างกายเหี่ยวเฉาก็ไม่มีประโยชน์มันจึงร้องเพลงอพอลโลอีกครั้งให้เนรมิตร่างกายของมันกลับมาหนุ่มและแข็งแรงอีกครั้งฟีนิกซ์ไม่ได้ยินเสียงตอบรับใดๆมันผิดหวังมากจึงตัดสินใจบินกลับรังของตัวเองในแถบอาระเบียระหว่างทางเที่ยวก็เก็บดอกไม้อะไรไปเรื่อยๆนะครับหากเทพเจ้าไม่ยอมช่วยมันก็คงขอยอมเผาตัวตายไปเลยดีกว่าว่าแล้วมันก็เริ่มสานรังอันจะเป็นเชิงตะกอนของมันเองนะครับทว่าไม่ทันใดท้องฟ้าก็เริ่มปั่นป่วนสายฟ้าฟาดลงบนรังของเจ้าฟีนิกซ์เกิดเป็นไฟลุกท่วมฟีนิกซ์ไม่หนีมันถูกเผาเหลือแต่เถ้านะครับภายในกองเถ้าถ่านนั้นนะครับอยู่ดีก็เกิดรูปไฟรูปร่างไข่นะครับค่อยๆโผล่ขึ้นมาทันใดนั้นมันแตกออกครับฟีนิกซ์เนี่ยตัวใหม่โผล่ขึ้นมาจากใต้กองขี้เถ้าครับเป็นฟีนิกซ์ที่โตเป็นหนุ่มมีกำลังวังชาพร้อมกับความแข็งแรงพอที่จะขับกล่อมขับเพลงนะครับให้แก่เทพเจ้าดวงอาทิตย์อะไรเงี้ยสิ่งแรกนกเกิดใหม่ทำก็คืออะไรครับคือการบินไปสู่เทวาลัยแห่งดวงอาทิตย์เฮลิโอโปลิสในอียิปต์ประกาศชีวิตใหม่ครับนำขี้เถ้าซากร่างเดิมของมันวางบูชาไว้บนแท่นแล้วจึงบินกลับฟินิเชียอาศัยอยู่หลายศตวรรษกว่าจะเป็นนกใหญ่แก่เต็มที่ ถึงเวลาเปลี่ยนร่างใหม่อีกครั้งมันก็จะวนกลับมาที่เดิมสร้างรังแขนงไม้เครื่องเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับเสร็จแล้วลงไปอยู่ในรังกระพือปีกดังนั้นก็จะเกิดไฟลุกท่วมรังโดยไม่ต้องรออพอลโลครับช่วงอายุอย่างน้อยนะครับก็คือก่อนที่จะเผาใหม่เผาใหม่เนาะก็คือห้าร้อยปีขึ้นไปนะครับแต่บ้างก็ว่าหนึ่งสี่หกหนึ่งปีครับหรือว่า หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ปีโน่นอะไรก็แล้วแต่เนาะร่างของมันก็มอดไหม้ไปในกองไฟเกิดใหม่นะครับนกฟีนิกซ์หนุ่มสีพรามตัวใหม่ที่แข็งแรงก็จะปรากฏขึ้นใหม่อีกทีวนเวียนอย่างนี้ไม่สิ้นสุดครับฟีนิกซ์อาศัยอยู่ในบริเวณแหล่งน้ำที่มีอากาศเย็นครับร้องเพลงรับอรุณไปพลางที่เล่นน้ำในยามเช้าอะไรเงี้ยอาหารโปรดของมันคือสายลมอ่อนๆนะครับน้ำอมฤตน้ำค้างหรือหมอกบริสุทธิ์ที่ลอยขึ้นมาจากแม่น้ำนะครับนกฟีนิกซ์เนี่ยเป็นมิตรกับมนุษย์นะครับมีนิสัยอ่อนโยนพลังของนกฟีนิกซ์เนี่ยมีพลังเวทนะครับสร้างกำลังใจและกระตุ้นความกล้าหาญให้แก่ผู้ที่ทำความดีในยามที่จิตใจท้อแท้หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะในทางตรงกันข้ามมันจะเป็นเสียงน่าสะพรึงใจสำหรับคนที่คนชั่วครับน้ำตาของฟีนิกซ์เนี่ยมีพลังในการรักษาแผลและชุบชีวิตได้แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะหลั่งน้ำตาให้ใครยกเว้นคนคนนั้นจะมีคุณงามความดีและสมควรจะต้องอยู่บนโลกใบนี้เท่านั้นครับนอกจากฟีนิกซ์จะอยู่ในตำนานของชนผิวขาวแล้วมันยังปรากฏตัวที่ตำนานจีนด้วยครับหลายคนเชื่อว่าหงส์ของตำนานจีนก็คือฟีนิกซ์นี่แหละครับที่มีขนสีสวยงามอะไรแบบนี้รวมทั้งเสียงร้องไพเราะคุณสมบัติคล้ายกันครับจนคิดว่าเหมือนตัวเดียวกันเลยแต่เรียกไม่เหมือนกันเท่านั้นเองหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับตั้งข้อสงสัยกันได้เนาะ